ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังเลยนะครับ ด้วย honda drem โคตรอึด นี่ครับ จุดบริการนักท่องเที่ยว ครับ จุดชมวิวดอยกิ่วลม
ให้อิสระคนดีด้วย เฮ้ย
ครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
เอ้ย ให้ลุงปุ๊กก่อน เออ เออ ทีนี้ก็ส่งไปให้ลุงให้คุณเอต่อ ส่งต่อให้คุณเอ บอกให้มานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่เชื่อลุง ใช่ป่ะ
วันนี้เรามากับคนที่ใหญ่ที่สุดในสภานะครับ สวลากตั้ง
ใครวะไอ้เนี่ย สวัสดีครับพี่เจอกัน เจอช้างเผือกช้างเผือกมันมีเหรอมีแต่ช้างศึก ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ใช่ใช่ที่นั่นหรือเปล่าวะ อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่าแล้วก็ให้จุด ให้ไอ้นั่นตั้งก่อน แก แล้วก็ให้ลูก มัง มังด้วย
ฟังนี่ กูชอบฟังที่นี่
อ๋ออันที่คนใต้ อันที่คนใต้ เออ เออ
หยุดหยุดเคมีพิษ
ก็ใช้ในทุนสิก็เอาเงินในทุนมามาปฏิวัติอ่ะ เออ เออ ก็ได้เท่าไหร่ถ้าว่าแต่ละอย่างเขาว่าได้ อ่าชุดละประ